คือในฐานะที่คุณเป็นมักเน่ของวงซูเปอร์จูเนียร์แล้วก็เกาหลีเนี่ยอากาศหนาวกว่าบ้านเราเยอะ น้องๆเขาเลยเป็นห่วง
Kyuhyun 씨가 슈퍼주니어 멤버의 막내시고요. 그리고 한국은 여기보다 날씨가 훨씬 춥잖아요.
네.
ผมอยากสอนคำนี้แต่ต้อง
이 단어 를 가르쳐 드리고 싶어 요.
ออกเสียงตามผมด้วยนะครับ
근데 똑같이 따라 하셔야 돼요.
아 ครับ
ยังไม่ได้พูดเลย พี่ชาย ฉันหนาว
เอาใหม่นะคะ เอาใหม่คุณ Kyuhyun ไม่ได้ยินค่ะ
เงียบๆก่อนนะ พูดว่าพี่ชายฉันหนาวนะ
พี่ชายฉันหนาวอ่ะ <laughs>
โอเค พอแล้ว ได้ตั๋วไปฟินแลนด์กันหมดแล้ว
네.
จะบอกว่าวันนี้คุณ Kyuhyun เตรียมของขวัญพิเศษมาให้ทุกคนนะคะ
ผมบอกคุณแล้ว วันนี้ใครอยากฟัง Kyuhyun ร้องเพลงไทยกรี๊ดได้แล้ว
어, 사실 제가 진행하는 그 예능 프로그램에 닉쿤 씨가 나오셔서 어, 고향에 있는 태국 팬 여러분들 너무 보고 싶다는 의미로 그런 노래를 불러주셨는데 그 가사의 의미가 저와 태국 팬들과의 그런 마음도 담을 수 있을 거란 생각이 들어서
คุณ Kyuhyun บอกว่าเพลงนี้รู้จักได้เพราะคุณนิชคุณนะคะ เพราะว่าคุณนิชคุณเคยร้องเพลงนี้ในรายการที่คุณ Kyuhyun ออกเหมือนกันนะคะ แล้วได้ยินว่าเนื้อเพลงอะค่ะมันเกี่ยวกับความรักและก็ความคิดถึงใช่ไหมคะ เขาก็เลยอยากเอามาร้องให้ทุกคนฟังวันนี้ค่ะ
ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวยังนอนดึกอยู่ใช่ไหมเธอพร้อมไปหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟั
ว้า
ง
วฟินาเล่โจคยูฮยอน
감사합 니다.
아.
เชิญยืนขึ้นนิดนึงครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมเชื่อว่าน้องๆคงมีความสุขกันมากๆเลยนะ